สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอาหารจากสวนผักบ้านครูมันเองนะคะ นั่นก็คือ บวดฟักทองนั่นเองนะคะ เคยทำเป็นคลิปสั้นไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะ ตอนนี้ทำเป็นคลิปยาว ฟักทองที่เราเอามาทำนั่นก็คือลูกนี้เลยนะคะ น้องติดอยู่ลูกเดียวในต้นนี้ แล้วก็รอให้แก่แล้ว กำลังเหมาะ นะคะ ก็ทำการ เด็ดมาทำอาหารนะคะ เป็นฟักทองลูกแรกนะคะที่ปลูกได้ มันเป็นสายพันธุ์บัตเตอร์นัท แต่ว่า ทรงน้ำเต้านะคะ ทรงเขาจะน่ารัก นะคะ ทำการเด็ดมาทำกับข้าวนะคะ เป็นลูกเล็กๆ ซึ่งแตกต่างจากฟักทองของบ้านเราคือประเทศไทยเรานะคะ เพราะว่าของเขาก็จะเล็กๆแล้วเอามาทำอาหารทีเดียวก็จบเลยนะคะ ก็มีน้ำหนักอยู่นะคะ น้ำหนักก็ จะหนักแน่นๆนะคะ แน่นเลยนะคะ หนักอยู่นะคะ เนื้อเขาจะ ข้างบนจะตัน แล้วก็จะข้างล่างก็จะเป็นกลวงด้วย เมล็ด นะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้ก็ ทำแล้วก็ได้เยอะอยู่นะคะ เราจะเก็บเมล็ดเขา ลองเก็บเมล็ดแล้วก็เอาไปเพาะดูอีกทีนะคะ อันนี้ซื้อมาจาก เมล็ดจริงๆเนี่ยซื้อมาจาก ในแอปส้ม ยี่ห้ออ่า เป็นลูกศรสีแดงนะคะ ก็ ติดดีมากเลยนะคะ แต่ว่าพันธุ์นี้เขาจะ ต้นหนึ่งเขาจะออกลูกหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ ก็งงเหมือนกัน แต่อีกพันธุ์หนึ่งออกดกมาก นะคะ ส่วนบนนี่มันจะแน่นหน่อยนะคะ ส่วนบนแน่นหน่อยเราก็จะ อลองหั่นดูว่าได้เท่าไหร่ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าจะไปทำบวชต้องทำเป็นชิ้นเล็กนะคะ แน่นมาก ท่าทางจะอร่อยนะคะ ก็ไปทำบวชง่ายๆ บวชฟักทอง นะคะ เมื่อได้ฟักทองแล้วก็ไปทำการบวชได้เลย วัตถุดิบอันแรกก็คือ เอออย่าลืมเลยนะคะ ก็คือกะทิ ก็ใส่กะทิกล่องธรรมดานี้นะคะ ใส่กะทิกล่องธรรมดา ไม่ต้องเอ่อไม่มีเวลาไปซื้อที่เป็นแบบคั้นนะคะ ก็ใช้กะทิกล่องเพราะว่าทำกับข้าวเองที่บ้าน ดูแล้วสีสันน่ารับประทานมาก ก็ทำกับข้าวกันเลยค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าว กะทิและเกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อตัดรสชาติ อ่า ก็ใส่ทุกอย่างไปเลย ใครชอบหวานก็ใส่เยอะนะคะ สำหรับบ้านนี้ไม่ค่อยชอบกินหวาน เพราะว่าดูแลสุขภาพนะคะ ก็ใส่ลงไปนิดหน่อย ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ ก็เทกะทิลงไปด้วยเลยนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลปึกนะคะ แล้วก็กะทิลงไป แล้วก็ใส่น้ำลงไปทีเดียวเลยนะคะ กะเอานะคะ เอ่อ ประมาณอย่างละกะทิหนึ่ง น้ำประมาณหนึ่งครึ่งถึงสองส่วน คนทำกับข้าวก็จะกะถูกนะคะ อ่า อันนี้ก็ใส่น้ำลงไป อ่า นิดนึง ก็เอาไปต้มเลยนะคะ การทำบวดเนี่ยทำง่ายนะคะ เราไม่ต้องเทกะทิไปทีหลังนะคะ ไม่ต้องมีหัวกะทิ เราไม่ต้องการแตกมัน เรากินธรรมดา เมื่อร้อนแล้วก็ใส่ฟักทองลงไปนะคะ แล้วก็ต้มให้เขา อ่า รู้สึกว่าบัตเตอร์นัทไม่ได้ต้มนานนะคะ ต้มประมาณสักห้านาทีเขาก็รู้สึกว่าเขาจะสุกแล้ว ใครชอบกินเละๆ ก็ต้มนานๆหน่อยนะคะ แต่อันนี้ชอบกินแบบพอดีนะคะ ใส่เกลือลงไปตัดรสชาตินิดนึง อย่าใส่เยอะนะคะ แล้วจะได้มีรสชาติหวานมันเค็มนิดๆ อันนี้แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิมดูว่าจะอร่อยไหม อร่อยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเห็นฟักทองเนี่ยมันจะมีความหวานของมันอยู่แล้ว มาทานบวดฟักทองกันนะคะ รีวิวแล้ว รีวิวอีกนะคะ เพราะว่ามันอร่อยนะคะ อ่า แนะนำให้ปลูกเลยนะคะ ฟักทองบัตเตอร์นัท ทำกับข้าวง่ายๆ ทำของหวานง่ายๆ นะคะ สวัสดีค่ะ